ดังนั้นถ้าคุณทำเนี่ย เราเห็นหน้าคุณเมื่อไหร่ตรงเยอะๆเออเราจะเข้าไปลุมคุยกับคุณเยอะๆถ้าคุณจะเอาบัตรเลือกตั้งโยนออกไปคุณก็ต้องกระโดด
ว่า มันจะมีกระบวนการโยนบัตรเลือกตั้งไปตอนตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
ไหนอย่างกับโจรขโมยอย่างกับมีแมวขโมยของเนี่ย คิดอะไรก็ไม่รู้
ถ้าคุณจะยิงก็ยิงได้เลยเมื่อเช้าถามแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่เท่าไหร่เขาบอกสี่สิบมีอาวุธไหมเขาบอกไม่มีนี่คือเขาก็จะสายเกินการ เราจะต้องป้องกันใช่ไหมพี่น้อง ไม่งั้นเสียของเปล่าถ้าถึงขั้น
สามารถจะให้โพธิรักษ์ตั้งพระสังฆราชว่างานโทรได้นั่งหน่อยเร็ว อ้าวช่วยกรุณาสสมาหลายสมัยลงผู้ว่ากทมคราวนี้ผมลงสสเขตหลักสี่นี่ผมก็ยังไม่กลัวเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับ
นะครับไม่ทราบท่านมาหรือยังเพื่อนะครับให้เข้าใจว่าพวกเรามาโดยสันติผมมีแต่ป้าย แผ่นนี้เท่านั้นครับ ผมต้องการเลือกตั้งต้องการระบอบประชาธิปไตย นะครับเรามีบัตรประชาชน
ค่ะ อ่ะ คนหลักสี่อยากเลือกตั้งนะคะเจ้าหน้าที่คะ นะคะ เอาถอยหลังอ้อมไปทางนู้นเลย เอาไหม อ้อมไปเลย เอาเดินอ้อมไปเลยค่ะไม่ต้องเอารถไปเดินอ้อมไป นะคะ
รอสักครู่หนึ่งได้ไหมครับให้เจ้าพนักงานได้ทำหน้าที่ของตนเองก่อนนะครับ นะให้เจ้าพนักงานได้ทำหน้าที่ของตนเองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวได้ผลอย่างไร
เลยมันมีสิ่ง มันมีบัตรประชาชนไหม มันมีบัตรประชาชนไหมไม่ต้องไม่ต้องคุยถึงยังไง ผมก็เข้าข้างมันมีอะไรบัตรประชาชนไหมเถื่อนไหม มันมีเถื่อนไหม คนเถื่อนไหมมันมีประชาชนไหมผมนี่เลือกตั้งผมบัตรประชาชนผมมีพร้อม
เดี๋ยวเราไปพักกันมา
ผมพร้อม
คุยให้อยู่ตอนนี้นะรอฟังข่าวกันแล้วกันนะ
ผมพร้อมที่จะเลือกตั้ง
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
ผม ผมมีบัตรประชาชนไหมครับผมมีบัตรประชาชนที่เป็นประชาชนของประเทศไทย คุณอยู่ตั้งใจไหน
เป็นลักสี่ตำรวจกลัวตายกลับไปเลยเดี๋ยวผมทำเองเอาสิให้มันรู้ไปสิ
เสียงเที่ยวเช้าให้เจ้าหน้าที่ เขตเขาตกใจนะลูก อยู่ข้างในอ่ะสงบเสงี่ยมหน่อย หลับหรือยัง สบายดีไหม
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆพิงพิงไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยคนโดนยิงพี่อย่าเพิ่งถามชื่อเลยพี่ใจเย็นๆฟังผมนะครับ